มาต่อกันที่งานธรรมศาสตร์วิชาการเพื่อประชาชนกันค่ะ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะคะประสบความสำเร็จกับการจัดงานธรรมศาสตร์วิชาการเพื่อประชาชนโดยเป็นการเผยแพร่นวัตกรรมและความก้าวหน้าด้านวิชาการรวมทั้งงานวิจัยเพื่อรับใช้สังคมค่ะ งานธรรมศาสตร์วิชาการเพื่อประชาชนจัดขึ้นระหว่างวันที่ 12 ถึง 13 พฤศจิกายนที่ผ่านมาที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตซึ่งเป็นการนำเสนอนวัตกรรมและความก้าวหน้าทางวิชาการและงานวิจัยของกลุ่มสาขาสังคมศาสตร์มนุษยศาสตร์วิทยาศาสตร์สุขภาพตลอดจนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีภายใต้แนวคิดการนำความรู้ไปบริการสังคม ศาสตราจารย์ดร.สมคิดเลิศไพฑูรย์ อธิการบดีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์กล่าวว่าเป้าหมายหลักของการจัดงานนี้คือการมุ่งเน้นพัฒนาการเรียนการสอนและงานวิชาการของมหาวิทยาลัยเพื่อแก้ปัญหาให้กับประชาชนให้สมกับการเป็นมหาวิทยาลัยเพื่อประชาชน ด้วยผลงานวิจัยของคณาจารย์โครงงานของนักศึกษาชั้นปีที่ 1 ล้วนตอบสนองต่อความต้องการของประชาชนและสังคมค่ะ
งานวันนี้เป็นงานธรรมศาสตร์วิชาการเพื่อประชาชนนะครับ เป็นงานที่ ธรรมศาสตร์เอาผลงาน ทั้งของอาจารย์และนักศึกษา ที่ทำเพื่อส่วนรวมเพื่อประโยชน์ประชาชน มาแสดงให้คนเห็นว่าวิชาการนั้นไม่ได้แยกออกจากความเป็นอยู่ของประชาชนหรอก วิชาการสามารถสอดคล้องต้องกันและแก้ปัญหาให้แก่ประชาชนให้แก่สังคมได้ ในส่วนของอาจารย์เนี่ยมีงานวิจัยจำนวนมาก ที่ธรรมศาสตร์ได้รับรางวัลจากต่างประเทศและในประเทศ ก็มาแสดงให้เห็นถึงความก้าวหน้าทางวิชาการ ผมยกตัวอย่างเช่น งานเรื่องรถนะครับที่ใช้พลังลม อันนี้ก็เป็นความพยายามของเรื่องการประหยัดพลังงาน เราพยายามพูดเรื่องโลกร้อน เราพยายามพูดเรื่องการใช้น้ำมัน ซึ่งลดน้อยลงเรื่อยๆ ธรรมศาสตร์ก็เอาเรื่องนี้มาแสดง มีงานวิจัยอีกบางประเภทของอาจารย์ยกตัวอย่างเช่น งานเรื่องที่นั่งของคนพิการ เพื่อคนพิการนั่งแล้ว เขาจะยืนไม่ได้โดยปกติในเก้าอี้ตัวนั้น เราก็ไปสร้างเก้าอี้ที่ทั้งยืนและทั้งนั่งได้นะครับ คนพิการสามารถยกตัวอย่างเช่นไปเบิก ATM อย่างนี้เป็นต้นนะฮะ แล้วรถเข็นของตัวเองไปถึงที่ ATM เนี่ย ATM มันสูง เขาต้องยืนขึ้น ไอ้เก้าอี้ตัวนี้มันสามารถกดปุ่ม ดันตัวเองขึ้นมาแล้วก็ยืนขึ้นมาแล้วก็ เบิกเงินได้อย่างนี้เป็นต้น มีเขาทำได้อีกหลายอย่าง นะครับ แล้วก็เดินได้ด้วย อันนี้ก็เป็นการทำเพื่อคนพิการ นะฮะแล้วถือว่าคนพิการเป็นคนที่เราต้องช่วย แล้วธรรมศาสตร์เน้นย้ำเรื่องคนส่วนน้อยคนที่ด้อยโอกาสในสังคม อันนี้เป็นจุดยืนธรรมศาสตร์ ในส่วนของงานของนักศึกษาซึ่งอยู่ในห้องนี้นะครับ ก็เป็นการโชว์งานที่เรียกว่าวิชาพลเมืองกับความรับผิดชอบต่อสังคม วิชา TU 100 วิชานี้นั้นเรา จะเน้นให้นักศึกษาไปคิดค้นโครงงานของตัวเอง ที่แก้ปัญหาของสังคมของประชาชน ในเรื่องต่างๆที่ใกล้ตัวที่สุดจนถึงไกลตัวที่สุด เช่นอาจจะเสนอแก้ปัญหาว่าเราจะลดการใช้ไฟฟ้าในธรรมศาสตร์ได้ยังไงเพราะธรรมศาสตร์นั้น ปีหนึ่งเราใช้เงินจ่ายค่าไฟฟ้า240ล้านบาท20ล้านบาทต่อปีซึ่งมโหฬารมากเราอยากลดการใช้กระแสไฟฟ้าถามว่าเราจะทำยังไงนักศึกษาก็ไปคิดโครงงานมา นักศึกษาจะคิดโครงงานเรื่องชาวบ้านที่น้ำท่วมแล้วเขามีปัญหาน้ำท่วมบ้านช่องก็ยังไม่มีที่อยู่ จะทำยังไงให้เขาสามารถ ช่วยตัวเองได้บ้างพอสมควร ปัญหาเรื่องน้ำเน่าเสียซึ่งอาคารทั้งหลายรอบธรรมศาสตร์ไปทิ้งน้ำเสียแล้วชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนจะทำยังไง ปัญหาเรื่องชาวบ้านไม่มีสำเนาทะเบียนบ้านไม่มีทะเบียนบ้านเพราะ บางทีเขาไม่ออกให้ จากเขตจะแก้ปัญหายังไงเรื่องเหล่านี้ครับเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวนักศึกษามากแต่ว่าสิ่งที่เราคาดหวังเราไม่ได้คาดหวังผลงานวิจัยของนักศึกษาในอาจารย์เราคาดหวังนะฮะแต่ว่านักศึกษาเราไม่ได้คาดหวังเราคาดหวังว่างานของนักศึกษาเนี่ยจะเป็นงานที่ให้นักศึกษาได้เรียนรู้สังคมให้นักศึกษาได้ซึมซับว่าเด็กธรรมศาสตร์ไม่ใช่โตไปเป็นเจ้าคนนายคนแต่เด็กธรรมศาสตร์จบนิติศาสตร์รัฐศาสตร์เศรษฐศาสตร์บัญชีวิศวะหมอเพื่อไปทำงานให้แก่สังคมให้แก่ประชาชนเราก็หวังว่าแม้เขาจะใช้เวลาสั้นๆเพียงแค่48ชั่วโมงในห้องเรียนวิชาTU 100แต่ว่าสิ่งเหล่านี้จะติดตัวเขาไปตลอดเวลาเขาก็เอาความเข้าใจสังคม ความรู้สึกนึกคิดที่เขาดีมีดีต่อสังคม ไปช่วยเมื่อเขาโตไปไม่เขาจะอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่เขาก็จะมีความคิดช่วยเหลือสังคมช่วยเหลือประชาชนไปตลอด ชีวิตของการเป็น บัณฑิตของธรรมศาสตร์นี่คือวัตถุประสงค์ของการทำเรื่องนี้
สำหรับโครงงานเพื่อบริการสังคมที่นักศึกษาคิดค้นขึ้น และนำมาจัดแสดงในครั้งนี้ แสดงให้เห็นชัดว่านอกเหนือจากความรู้ทางวิชาการแล้ว นักศึกษายังเข้าใจบริบททางสังคม และร่วมมือกันแก้ไขปัญหาอย่างได้ผล
แต่อันเนี้ยใส่น้ำถ้าเกิดเป็นเตาไฟฟ้าเป็นหม้อ
ครับสำหรับโครงการเรานะครับก็ทำขึ้นมาเพื่อนะครับที่จะเชิญชวนให้เพื่อนๆนะครับมาปั่นจักรยานเพิ่มมากขึ้นในมหาลัยนะครับ โดยโครงการของเราเนี่ยก็จะพัฒนาเส้นทางให้น่าอยู่มากยิ่งขึ้น เช่น เราก็ทำป้ายที่บอกแคลอรี่เวลาเราปั่นจักรยานมาเนี่ยครับติดตามทางจักรยาน เพื่อให้เพื่อนๆได้รู้ว่าเราปั่นจักรยานมาแล้ว กี่เมตรลดไปแล้วกี่แคลอรี่นะครับและอีกอย่างหนึ่งก็คือเราจะเพิ่มแสงสว่างให้กับทางจักรยานนะครับ เวลาในตอนกลางคืนเนี่ยเพื่อนบางคนอาจจะแบบขับแล้วมองไม่เห็นทางอะไรเงี้ยครับ เราก็จะไปปรับปรุงเส้นทางนั้นครับ
ธรรมศาสตร์วิชาการประชาชน
อ่ะครับถ้าพูดถึงเรื่องคงเพื่อนๆหรือ สังคมทั่วไปคงได้ยินคำว่า ธรรมศาสตร์สอนให้นักเรียนหรือว่านักศึกษารักประชาชนนะฮะโครงการที่มาในทุกวันนี้ก็มีโครงการหลากหลายรูปแบบครับไม่ว่าจะเป็นในมหาลัยหรือว่านอกชุมชน ก็ผมมองว่าเป็นการที่สนับสนุนครับให้นักศึกษาเนี่ยได้สัมผัสถึงความเดือดร้อน หรือว่าประเด็นจริง ๆ ของประชาชน เพื่อที่เราจะได้เมื่อเราจบไปนะครับจะได้ไปแก้ไขปัญหาให้ตรงจุด แล้วก็เข้าถึงประชาชนให้มากที่สุดครับผมครับ
ค่ะก็อยากจะชวนนักศึกษาชั้นปีอื่นๆนะคะ ปีที่ 1 ปีที่ 2 ปีที่ 3 แล้วก็พี่ๆปี 4 นะคะ มาร่วมโครงงานร่วมดูโครงงานเพื่อเป็นแรงบันดาลใจในการทำผลงานอื่น แล้วก็รับใช้ประชาชนเมื่อจบออกไปค่ะ
ด้านอธิการบดีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์กล่าวเพิ่มเติมอีกว่า งานวิชาการต้องไม่ทอดทิ้งประชาชน และงานวิชาการต้องไม่อยู่บนหอคอยงาช้าง แต่งานวิชาการต้องรับใช้ประชาชนและยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนให้ดีขึ้น ดังนั้นนะคะจึงพร้อมที่จะทำงานเป็นเครือข่ายร่วมกับมหาวิทยาลัยทุกแห่ง ตลอดจนหน่วยงานต่างๆ เพื่อพัฒนาสังคมและประเทศชาติร่วมกันค่ะ
ผมอยากฝากงี้ครับว่า มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ได้เริ่มเรื่องนี้ขึ้นว่างานวิจัย งานบริการประชาชนเป็นเรื่องที่สำคัญ ผมเชื่อว่ามหาลัยอื่นก็ทำเรื่องนี้มาเยอะ ก็ถือโอกาสว่าวันนี้ธรรมศาสตร์เปิด งานวิชาการเพื่อประชาชนเพื่อสังคมเป็นครั้งแรก เราก็อยากเชิญชวนอยากร่วมมือกับมหาลัยทั้งหลาย อยากร่วมมือกับมหาลัยทั้งหลาย รวมทั้งหน่วยงานทั้งหลายว่า ถ้าเป็นไปได้เราร่วมมือกัน ทำให้ ประชาชนมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ทำให้งานวิชาการไม่ได้ทอดทิ้งประชาชน งานวิชาการไม่ได้อยู่ที่หอคอยงาช้างอีกต่อไป แต่ว่าอยู่ที่พื้นดิน อยู่ที่ชาวบ้าน อยู่ที่ประชาชน ถ้าเราเมื่อไหร่เราแก้ปัญหาของชาวบ้านของประชาชนได้ ผมเชื่อว่าสังคมไทยจะไปอีกไกล สังคมไทยจะเป็นสังคมที่พัฒนาทัดเทียมกับนานาอารยประเทศ